มารับของหน่อยจองไว้
ได้เลยครับตัวอะไรเอ่ย Moon Gundam ใช่ไหมครับ
ใช่มัน Moon Gundam หรือกันดั้มมูนเนี่ยอ๋อ Moon Gundam นะครับนี่
Moon Gundam ครับ
นะฮะตัวนี้มันพิเศษยังไงเนี่ยทำไมมันหมดเร็วขนาดนี้คือแป๊บเดียวหมด
ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคนแบบว่า restock ปุ๊บนี่หมดภายในคืนเดียวเลยเนี่ยว่าอาจจะเป็นเพราะหัวเท่หรือเปล่า
เหรอ หัวเท่นี่
หัวเท่กว่าตัวอื่นเลยเนี่ย
พอดีเราไวไงเราเห็นว่ามีของเข้ากันช่วงนี้สัปดาห์นี้ตามร้านพวก gunpla ของเข้าเรามาดิ่งที่ร้านนี้ก่อนก็เหลือกี่ตัวตอนแรกเหลือกี่ตัวตามพี่ทักไป
ตอนพี่ทักไปเหลือ2ตัวสุดท้ายครับแล้วพอพี่ทักปุ๊บเหลือ1พี่ตัดสินใจเอาปุ๊บหมดแล้ว
ต้องตัดสินใจเอาแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกจะหายากเหลือเกินตัวนี้นะครับราคาอาจจะดีด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้ของพี่แล้วแน่นอนอ่ะมีของอะไรเข้าบ้างครับคนฝากดูหน่อย
ตอนนี้นะครับที่เข้ามาก็จะมีพวกนี้เลย
ไอตัวในมือนั่นอะไรครับคืออันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคนดูว่าผมเนี่ยมือใหม่กันดั้มจะไม่รู้จักเลยบางคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมตัวนี้ไม่รู้จักว่าอะไรก็คือผมมือใหม่นะบางตัวก็แบบไม่รู้จักเลยอ่ะตัวนี้ยังไงฮะ
ภาพ ตัวไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ Build Fighter ครับ Lightning
Build Fighter
Z Gundam มันก็ base มาจากเซต้า
เป็น high grade เนาะ
เป็น high grade ครับ
ตัวนี้มันขายดีไหม
ตัวนี้ขายดีครับคนก็ตามกันเยอะเหมือนกัน
เหรอนี่มีนะเอ๊ะตัวนี้ high grade กล่องผมไม่เคยเห็นแล้วเอาจริงๆไม่เคยเห็นเลยโอ้ยรายละเอียดก็สวยนะ
มันตั้งแต่มันก็นานแล้วนะครับปี 2015 พี่ต้องอาจจะยังไม่เคยแบบว่าเข้าวงการตอนปี 2015
แหมนึกว่าอาจจะยังไม่เกิด ไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้คือตัวแบบว่า คนหากันเยอะกว่าตัวเซต้าอีก Amazing
เนี่ยมีคนไปคอมเมนต์บอกว่า Amazing Size เนี่ยมีคนมาสอยไปแล้วตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตัวนี้ก็เนี่ยครับมันก็ base มาจากตัว Strike Freedom
อ๋ออันนี้มันภาคเลยนะภาค Build Fighter Build Fighter นี่มันคือเป็นเอากันดั้มมาโมใช่ป่ะ
ภาค Build Fighter เหมือนกัน เอากันดั้มมาโมมาสู้กันครับ
อ๋อนี่
เหมือน Build Diver Re-Rise อะไรพวกนี้แต่อันนี้ภาคนี้ออกมาก่อน
มีเยอะไหมตัวนี้เหลือเยอะไหม
อันนี้เรากล่องสุดท้ายแล้วครับ
กล่องสุดท้ายนะรีบๆนะใครอยู่โซนนี้นะครับออนไลน์สั่งได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้อะไรเนี่ยแอทเทรมีคนบอกจะเอาอีก
แล้วก็แอสเทมีคนบอกจะเอาเหมือนกันเห็นมันผ่านแอสเทแต่อันนี้ไม่ใช่ second L หรือเปล่าวะ ไม่ชัวร์แต่มันเป็น second เหมือนกันแต่เป็น revise
มันคืออะไร second นี่คืออะไร
second คือตัวแอสเทมันเป็นรุ่นของมันนะครับก็คือ
อ๋อ
ชื่อมันก็จะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่มันใช้อะไรประมาณนี้
แต่ตัวนี้มันออกมานานแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนพี่เคยเห็นสมัยยังไม่ได้เล่นกันดั้มอ่ะ
ปี 2009 ครับ
อ๋อก็ออกมานานแล้วดิใช่ป่ะ
ใช่ครับ ประมาณปี 2009 แล้วก็มีภาค Double O ด้วย
มันโอตัวไหน
Double O ตัวนี้ครับฟิลิออส
พิลิออสนี่แก๊ง
แก๊งสี
ดับเบิลโอ่
หนุ่มบอยแบนด์
สีหนุ่มบอยแบนด์
ตัวนี้แปลงร่างเป็นยานได้เหมือนเซต้าเลย
ออกไปบรรยานได้ด้วย
คล้ายๆแปลงเป็นยานได้คล้ายๆเซต้า
อ๋ออันนี้เหลือเยอะไหมครับตัวนี้
อันนี้ผมได้มา3กล่องยังเหลือ3กล่องครับ
นี่ใครเป็นแฟนดับเบิลโอนะมาจัดได้เลย
หรือว่าถ้าใครชอบคลาสสิก
คลาสสิกตัวไหน
อันนี้ได้สต็อกมา
อันนี้ผมเคยเห็นสมัยดู
กันแคนนอน
<laughs> กันดั้มยุคแรกๆไอ้ตัวนี้
2001 ปี 2001
เป็นเพื่อนพระเอกใช่ไหม
เป็นเพื่อนพระเอกครับเป็นเพื่อนพระเอก
ไอ้ตัวนี้เป็น MG ใช่ป่ะ
MG ครับ
แล้วมันเป็นแบบโมเก่าใช่ไหมไม่ใช่แบบโมเก่าผลิตใหม่
เป็น โมเก่าค่อนข้างเก่าครับแต่ว่ามันก็คลาสสิกอะสวย
เป็นล็อตลีใช่ป่ะ
เป็นล็อตลีครับเป็นบันได
ล็อตลี ไดสีฟ้า
ฟ้า แล้วก็มีเพื่อนพระเอกตัวหนึ่งกันแท้ง
กันแท้ง อันนี้อ๋อต้องคือต้องมี
เห็นไหมยืนอยู่คู่กัน
i78 แล้วต้องมีตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็มีตัวนี้ด้วย
ใช่ก็จะได้ครบรถ 3 Operation V Operation Victory 3ตัวแล้วก็ตัวนี้เห็นมีคน
เนี่ยมีคน
ไปทักในเพจว่าเอาหน่อยพี่ต้องเอาหน่อย
บอกซื้อหน่อยซื้อมาทำสีให้ดูหน่อยตรงหน้าอกโหจะบ้า <laughs> มันไม่ใช่งานง่ายเลยนะคือมันเอาติ๊กเกอร์ติดเถอะไอตัวนี้ชินันจูนี่มีกี่กล่องเนี่ย
มี ตอนนี้เหลือ3ครับจาก 4
เหลือ 3ไอชินันจูมันต้องคู่กับอะไรนะต้องเป็นคู่อ๋อยูนิคอร์นใช่ไหม
ยูนิคอร์นครับ ยูนิคอร์นแล้วก็ยูนิคอร์นยูนิคอร์นขาวยูนิคอร์นดำ
ยูนิคอร์นเราไม่มีใช่ไหมรอบนี้
รอบนี้มีครับแต่ว่ามีเป็นยูนิคอร์นดำ
อ๋อมี อ๋อเป็นบัญชี
บัญชีดำ
นี่
เป็นเวอร์คาครับ
เป็นบัญชีอ๋อสติ๊กเกอร์เพียบใช่ไหม decal เพียบ
ใช่ใช่ครับถ้าไม่ติดก็จะโล่งๆหน่อย
ติดกันโอ้แตกเลยนี่นะครับก็มีเป็นบัญชีสีดำนะครับยูนิคอร์นสีดำแล้วก็มีเป็นชินันจูซื้อไปคู่กันได้
ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวเอา
เอ้ยอันนี้สะดุดอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ Transcend กับน่าจากภาค
ทรานเซน
Build Fighter เหมือนกันเราก็มีสองสีเลย
อ๋อไอตัวนี้เหมือน
Transcend ขาว Transcend ดำ
ทรานเซนอ๋อมันเป็นสองสีเป็นตัวเดียวกันแต่ว่ามีสอง่สีเหรอ
ใช ใช่
อ๋อแล้วอาวุธอะไรมันเหมือนกันเลยไหมเนี่ย
คล้ายๆครับแต่ว่าทรงมันก็จะเปลี่ยนไป
มีอย่างละกี่กล่องครับอันนี้
อันนี้เหมือนจะมีอย่างละสี
อย่างละสี่นะนี่ใครหาอยู่มาดูนะครับ
ใช่ครับ มันก็ base ทรงมาจากพวกภาค Double O
ผมว่าผมเห็นแวบๆว่าข้างหลังมันมีเตาไว้นั่นด้วยนะ
ใช่ มีเตาปฏิกรณ์นะตรงแขนมีเป็นเตาหัวเป็นคล้ายๆเอ็กเซียอย่างเงี้ยครับ
ในแฟนดับเบิลโอนะครับ แล้วก็เห็นมีตัวใหม่มาไอตัวภาค
นี่ ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ภาคนี้
นั่นน่ะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อันเนี้ย บางคนก็เรียกแอสโมดัส
แอสโมดัส
บางคนแต่ผมเรียกตามผมเรียกตรงตัวแอสโมเด
<laughs> มันอยู่ในภาคไหน
มันอยู่ในภาค Iron Bot เหมือนกันครับแต่ว่ามันก็จะเป็นในส่วนของไทม์ไลน์เดียวกับพวกฮาจิโบหรือว่าตัวไอมาโคเชียส
อ๋อ มาโคเชียสสวยสวยเท่ามาโคเชียสไหม
ผมตามสไตล์ผมว่าไม่เท่าแต่ว่าความแปลกใหม่ดีกว่าความแปลกใหม่เรื่องสีหรือว่าอาวุธต่างๆมันดูแปลกตาดี
ไม่เท่าไม่อลังการเท่า มันได้ออกมาในการ์ตูนไหมตัวนี้
อันนี้มันลุกอันนี้ใหม่มากครับเลยแบบไม่รู้ว่าในการ์ตูนหรือในเกมที่เขาจะออกมาเนี่ยมันมีหรือเปล่า
ใหม่มาก อันนี้มันไอสีเขียวๆนี่คือเป็นสะท้อนแสงปะ
ไม่สะท้อนแสงครับแต่ว่าเปิด
อันนี้เปิดดูแผงนิดนึงได้ไหม
ดูได้ครับ มันจะเป็นเขียวแบบ
โอ้ยมันก็คล้ายๆนะ
เรียกว่าไงดีเขียวสว่างสว่างหน่อย
มันเหมือนเป็นเขียวไอ้สะท้อนแสงเลยเนาะคล้ายๆคล้าย
ใช่ครับแล้วก็เป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ก็ประมาณนี้
ๆคล้ายๆเลยอ่ะ ตัวนี้แพงไหมราคาข้ามพันไหม
ไม่ถึงพันครับก็ถ้าเป็นราคาหน้าร้านราคาหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็น750รวมส่ง
ไม่ถึงพันนะ ลงส่งแล้วนะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิด
ส่ง EMS ส่งเคอรี่
ใช่ส่ง EMS ครับ
ส่ง EMS นะ
แต่ถ้ามารับหน้าร้านก็เหลือ650
650นะครับหน้าร้านตัวนี้นะโคตรถูกนะ650
แต่ต้องสั่งผ่านเว็บนะครับสั่งผ่านเว็บแล้วมารับหน้าร้านจะได้ราคานั้น
อ๋อ สั่งผ่านเว็บ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดมาซื้อหน้าร้านก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งว่าไป
ตัวนี้มันคล้ายๆนินจาขอดูด้านข้างกล่องหน่อยพอประกอบมาแล้วก็เป็นตัวประมาณนี้นะครับนี่ สวยดีนะเนี่ย ใช้ได้ มีตัวไหนเข้าอีกครับเนี่ย
มีตัวที่เข้ามาอีกตัวนี้ครับภาค Fighter เยอะมาก
Fighter เยอะ Build Fighter เยอะ
อันนี้ไปแล้วมาอีกสองตัวชวาลิสเตอร์
ไม่รู้จักสักตัวอันนี้ก็สวยดีนะตัดทองใช่ไหม
อัศวินดำ ใช่ตัดทองครับตัดทอง
ชุดดำตัดทอง นี่สวยเลย
ใช่แล้วก็วิงโฮโนะซีโร่โฮโนะ
นะครับ วิงโฮโนะไม่รู้จักอีกตัวอะไรวะเนี่ย
วิงเพลิงนกเพลิงครับ
อ๋อ
มันก็เป็นตัววิงที่แปลงร่างเป็นเครื่องบินแล้วก็เป็นลายเพลิง
คือภาคบิวนี่คือเอามาโมยับเลยใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยนก็ base กับหุ่นตัวนั้นๆแล้วก็เติมนู่นเติมนี่ใส่เข้าไป
อันนี้มันก็ออกมาในการ์ตูนไหมออกไหม
ตัวนี้เหมือนจะไม่น่าได้ออกครับเพราะว่ามันไม่มันน่าจะเป็นอีกภาคหนึ่งหรือน่าจะเป็นอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าที่ดูในผ่านๆนะไม่มีนะหรือผมอาจจะไม่ได้ดูในตอนนั้นก็ได้
อ๋อ แล้วก็มีทางไหนอีก
แฟน Star Wars
แฟน Star Wars ดูดิ
โบบาเฟต
โอเวอร์เฟสนี่ตัวนี้
แต่ว่ามันจะมีออกอีกเวอร์ชันหนึ่งภาค Mandalorian ครับแต่อันนี้เป็นไทม์ไลน์หลักภาคหลัก
อันนี้มันคือตัวออกใหม่ใช่ไหม
อันนี้ตัวเก่าแล้วครับตั้งแต่ปี
อ๋อตัวเก่าเหรอ
2018 ก็ไม่เก่ามาก
นี่ใครแฟน Star Wars มาดูได้แฟน Star Wars นะ
โบบาเฟตนะครับ
ฮะแล้วมีตัวไหนมาอีกมีตัวรีตัวอะไรมาอีกไหม
ตัวรีก็พวกซีรีส์ Origin ครับพวกจิม
นี่ Origin
FS
นี่นะครับสองกล่องนี้
FSD แล้วก็ เนี่ยครับ กรุ๊ป Prototype แล้วก็มี2ตัวนี้คาซีกับโพเนโลเป้ก็มาอย่างละตัว
โอ้เพโนเป้นี่โคตรสวยอันนี้ confirm ได้เลยเพราะว่าผมต่อไปแล้วสวยมาก ไม่ได้เปิดไม่ได้เอาตัวนี้มาขายไหมไอ้กล่องคู่หรือว่าเปิด
กล่องคู่มีเปิด pre-order ครับ
อ๋อกล่องคู่ pre-order นะแต่ว่าถ้าเกิด
ของเข้าเดือน 9
เดือน 9แต่ผมขอดูหน้ากล่องนี้หน่อยได้ไหม
ตัว
เออนั่นแหละสะดุด
FSD นะครับ
สวยนะเนี่ย
ภาค Origin อ่ะเป็นภาคที่เขาให้ของเป็น HG ที่ให้ของแถมเยอะนะเป็นพวกปืนอุปกรณ์ต่างๆตัวนี้ไม่
ตัวนี้แรงไหม ตัวนี้ข้ามพันไหม
HG ส่วนใหญ่ไม่ข้ามพันครับประมาณ700 800รวมส่ง
เฮ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ย
แต่ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดสั่งผ่านเว็บหน้าร้านก็มันจะลดประมาณ100
โอเคมีประมาณนี้ของเข้าเยอะนะเนี่ยไม่มีที่วางบนชั้นเลย
เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยว
นี่
วันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่24 ของเข้าอีก
ฮะ ของเข้าอีก
แล้วก็
<laughs> บอกทำไมเนี่ย <laughs> เสียตังค์รอบเดียวบอกเยอะ
ได้บอกไปอีกเลยเผื่อจะเสียตังค์กันอีกก็ วันที่วันเสาร์ที่24เข้า
มี
น่าจะอีกประมาณ 2-3 วันประมาณปลายเดือนน่าจะเข้าอีกรอบหนึ่ง
ตัวอะไรเข้าไหนไหนไหน sample มาหน่อย
ภาคเอ็ดครับ
โอ้ตายแล้ว <laughs> พระเอกด้วยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ภาคเอ็ดครับ ไม่บอกแค่ว่าภาคเอ็ด
ไม่บอกไม่ซื้อ <laughs> เขาบอกพระเอกนี่งานเข้าแล้ว
เอาเป็นว่ามี HG8 ครับแล้วก็ไอตัวไททัสอะครับที่เป็นตัวกล้ามใหญ่ๆเป็น A1 กล้ามใหญ่ๆใช่ครับแล้วก็มี
อ๋อเป็น HG ใช่ไหมอ๋อ
MG ด้วย
MG ตัวไหนฮะ
A2 ครับ
S2 นั่นน่ะ
แล้วก็อีกรอบสุดท้ายของเดือนก็ A1
อ๋อ A1
MG เหมือนกันครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวแวบมาดูเผื่อเข้ายังไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าพรุ่งนี้หรือว่า
ได้ เข้าตัว A2 เข้าพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ A2 เข้าพรุ่งนี้โอเคงานเข้าอันนี้ทาโร่ยังเหลือนะนี่ทาโร่กำลังฮิตเลย มีอยู่4กล่องนะครับ แล้วก็มีเฮ้ยแบทโมบิลมีเจ้าของป่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อนี่มีแบทโมบิลด้วยนะครับนี่ใครหาอยู่นะยังเหลืออยู่นะ แล้วก็นี่คาทาโร่นะครับ ราคานะครับมาแชทที่เพจสอบถามกันนะครับ ก็อัปเดตให้ประมาณนี้นะวันนี้นะครับขำๆนะฮะโอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ